กลุ่มพลังใหม่โดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตา จับมือนายกด้งนายจำเริญสละชีพ เจ้าของสีเสื้อสอสละชีพ ขอเชิญชมการแข่งขันชกมวยไทย ห้า ยก ศึกมวยไทยพันธมิตร สัญจรลพบุรี พบคู่มวยสุดมัน นำโดยขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ประทะฤทธิเดชชอวิมลศิลป์ เดือนจิตเมืองนนท์ ประทะนาวาเอกสอสมหมาย เพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ ประทะชูทรัพย์สอสละชีพ พบคู่มวยไทยสุดมันกว่า สิบ คู่ ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีมวยชั่วคราว โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้
เทศบาลเมืองลพบุรีเตรียมใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกับประชาชนที่ให้อาหารลิงนอกจุดที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้ใช้วิธีการตักเตือนกับผู้กระทำผิด ซึ่งทั้งนี้ได้เตรียมพร้อมตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนผู้กระทำความผิดครับ หลังจากที่จังหวัดลพบุรีได้มีนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรี ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตระหนักและแก้ไขปัญหามาโดยตลอด แต่ก็ยังรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาลิง ซึ่งอาศัยอยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจำนวนมาก โดยปรากฏว่ามีผู้ให้อาหารลิงนอกจุดให้อาหารลิงที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ ทำให้ลิงออกมาหาอาหารบนถนนกีดขวางการจราจร และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้โดยง่าย ซึ่งส่งผลกระทบ ต่อพฤติกรรมการหาอาหารของลิงที่เปลี่ยนไป แย่งอาหารและสิ่งของเกิดพฤติกรรมก้าวร้าว ดุร้ายจนเกิดอันตรายขึ้นกับประชาชน ปัญหาโรคติดต่อจากลิง รวมทั้งเศษอาหารลิงและวัสดุ บรรจุอาหารลิงตกหล่นเกลื่อนตลาด บริเวณที่สาธารณะ ถนนและทางเท้า ส่งผลกระทบถึงด้านปัญหาต่างๆ ด้านสาธารณสุข เกิดขยะมูลฝอย สกปรก เลอะเทอะ บริเวณที่สาธารณะ ถนนและทางเท้า ทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นเมืองสวยงาม และเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว ไม่เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังนั้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบเข้าใจถึงปัญหาและเพื่อให้เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะพนักงานท้องถิ่น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงห้ามมิให้ผู้ใดให้อาหารลิงบริเวณที่สาธารณะถนนและทางเท้าภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ตามมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ หนึ่ง ประกอบมาตรา ห้าสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อันหนึ่งผู้ใดประสงค์จะให้อาหารลิง สามารถนำไปให้ในจุด ที่ให้อาหารลิงได้กำหนดไว้ดังนี้ จุดที่หนึ่งบริเวณด้านหลังพระปรางสามยอด จุดที่สองบริเวณภายในศาลพระกาฬ จุดที่สามบริเวณ หลังป้อมข้างทางรถไฟ จึงประกาศมาให้ทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกันประกาศณวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเจ้าหน้าที่งานรักษาความสงบเรียบร้อยเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการตั้งจุดตรวจประชาชนและนักท่องเที่ยวห้ามให้อาหารลิงนอกจุดที่พื้นที่ที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการตักเตือนพร้อมขอความร่วมมืออยู่บ่อยครั้ง แต่ยังมีคนที่ยังคงฝ่าฝืนโดยเทศบาลเมืองลพบุรีเตรียมบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและจริงจัง โดยจะมีการตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนการให้อาหารลิงนอกจุดที่กำหนดโดยจะรับเรื่องร้องเรียนจากผู้พบเห็นกระทำความผิดและจะสืบหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ